สวัสดีครับผมNuayNeuahนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Stardew Valley นะครับผมนะก็กลับกันมาอีกครั้งแล้วใน part ที่ 4 นะครับผมนะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 13 นะครับผมนะซึ่งในปฏิทินเนี่ยวันนี้จะเป็นวันเทศกาลเก็บ Easter egg นะครับผมนะก็ผมอยากจะบอกก่อนนะผมนะว่านี่เป็นการกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งนะผมเพราะว่าผมเนี่ยย้ายเครื่องนะผมอย่างที่ถ้าใครดูเกม Dead Head ไปคราวที่แล้วก็จะเห็นนะผมนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับผมนะก็เกมนี้จัดว่าดีโอเคแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปร่วมงานเนี่ยผมก็ขออนุญาตรดน้ำผักก่อนแล้วกันนะ สังเกตได้ว่าผมเนี่ยทำการเปลี่ยนแปลงไปเรียกได้ว่าเยอะเลยนะผมนะผมก็รีบเล่นมันยังดีนะผมนะที่เล่นไปได้แค่10วันมันก็เลยว่าได้เปลี่ยนอะไรไม่เยอะมาก แต่ถ้าหากในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็ขอแบบว่า กลับไปเล่นแบบว่าไงอะกลับไปเล่นใหม่ก็คือคลิปเนี่ยจะลงช้านะผมนะไอเกมเนี่ยจะลงช้ากว่าเดิมแต่ว่าก็เพื่อให้มันต่อเนื่องนะครับผมนะก็จำเป็น นะมันจำเป็น โอเคก็รดน้ำไปเรื่อยนะผมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอีเวนต์วันนี้เนี่ยของผมเนี่ยที่จะเป็นอีเวนต์เก็บไข่เนี่ยผมจะสามารถชนะหรือเปล่าในอีเวนต์นี้ แต่ว่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าปกติน้ำหมดปกติเนี่ยตอนที่ผมเล่นอีเวนต์เนี่ยผม โอกาสชนะเนี่ยมันน้อยมากแล้วพอผมรู้ว่าชนะเนี่ยมันก็ได้แค่หมวกนะผมนะซึ่งผมก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร เอานี้เก็บไปแล้วกันก็ของเดี๋ยววันนี้หมดอีเวนต์ก็พอดีนี่หว่าก็ไปทั้งตัวเปล่าแล้วผมไม่ต้องเอาอะไรไปมาก สิ่งที่จำเป็นใน ครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะเอาก็คือเงินไปผมมีเงินติดตัวอยู่ประมาณ 2,500 นะครับผมนะตอนนี้ซึ่งในงานมันก็มีของขายแน่นอนแหละแต่ว่าไม่รู้ว่าเงินเนี่ยจะพอหรือเปล่า และแล้วก็มาถึงเทศกาลเก็บไข่อีสเตอร์นะครับผมนะโอเคคุยกับปีแอร์ก่อนเลย ซึ่งก็มีของตกแต่งนะผมนะมีฟลามิงโก้เป็นตุ๊กตานะผมแล้วก็มีกระต่าย ไอของพวกนี้คือของตกแต่งแล้วก็มีสตรอเบอรี่เหรอมันปลูกฤดูไหนนะสามารถปลูกในฤดูสปริงได้โอเค เอาสัก โอ้ละร้อยเหรอแพงอ่ะเนี่ย10ต้นไหม แต่ว่าโอ้โห1,000เลยอะ เอามา1,000ต้องซื้ออย่างน้อยก็ในเมื่อมันขายแพงขนาดนี้แสดงว่าของต้องราคาดีนะครับผมจะเอามาสัก100อันก่อนเพราะว่าพอก่อนมันเยอะเกิน ตอนนี้ก็อันนี้อะไรวะอันนี้เหมือนเป็นต้น ปลูกเพื่อเขาเรียกว่าไงอะแบบตกแต่งบ้านหรือเปล่านะผมนะน่าจะใช่นะผม350 บาทก็ ไม่เอาแล้วกันฟลามิงโก้ก็ไม่เอาโอเคก็ลองคุยกับชาวบ้านในเมืองแล้วกันแต่อันนี้ผมคุยไม่ได้ฮะกับปีเอก็ไม่เป็นไรแล้วกันคุยกับอันนี้ ลีนัส ไม่มีใครคุยกับฉันเลยอ่ะฉันอุตส่าห์มางานเก็บไข่อีสเตอร์แล้วเนี่ย ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่นะ แม่ไก่ของพวกเราเนี่ยทำงานอย่างหนักมากเลยนะเพื่อที่จะได้ผลิตไข่ออกมาในงานเทศกาลนี้เนี่ย พวกมันเนี่ยสมควรที่จะได้รับข้าวโพดเต็มถ้วยไปเลยนะสำหรับค่ำคืนนี้เนี่ยอ๋อก็คือประมาณว่าแม่ไก่ทำงานหนักนะผมนะก็คือเหมือนประมาณว่าจะให้รางวัลอะไรประมาณนี้ผมนะเป็นข้าวโพดนะผมเป็นเมล็ดข้าวโพดอ่ะให้แบบเต็มถ้วยไปเลยผมสำหรับการที่ออกแรงในการออกไข่เยอะนะผมนะ ฉันบอกว่าทุกคนเนี่ยจะเพลิดเพลินกับอาหารที่ฉันทำมาในวันนี้นะทุกคนพร้อมหรือยังล่ะ มีไข่ทอด ไข่เจียว แล้วก็ มีเอาง่ายๆคือมันเป็นเมนูเกี่ยวกับไข่นะผมนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ทั้งหมดหรอก มีช็อกโกแลตไข่ด้วย โอเค นายสามารถเลือกกินได้เลยนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวคุยกับ กะคลิน ชน มีอาหารเหลืออีกเหรอเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวหรือผมแปลผิด มันอาจจะหมายถึงมีอาหารเหลือ ยังมีอาหารเหลืออีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะผมนะ แล้วก็ป้าแพม เฮ้ๆฉันน่ะใส่อะไรลงไปดีๆในน้ำพันช์ด้วยแหละนะ อ่าฮะ น้ำพันช์ใส่อะไรอะ อะไรอะอย่าบอกนะไข่ช็อกโกแลตอย่างนั้นเหรอ ไม่น่าใช่ ไข่ กินอะไรน่าแปลกจังเลยนะเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่น่าแปลกมากที่อารมณ์เหมือนไข่พวกนี้กินได้เหรออะไรประมาณนี้วะ ฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเป็นปีที่วุ่นวายที่สุดเลยนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นวันที่ดีนะที่จะได้ร่วมมาสนุกกับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ แคโรไลน์ แอบบี้เนี่ยหลงรักการล่าไข่มากเลยแหละนะ ตั้งแต่ตอนที่เธอยังเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่เลยแอบบี้นี่น่าจะหมายถึงอาบิเกลหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ โอเคแล้วคุยกับลุงวิลลี่หน่อยสิ บางครั้งเนี่ยฉันก็ซ่อนไข่ได้ดีนะ และแน่นอนไม่มีใครหามันเจอหรอก ก็ จนกว่าฤดูร้อนจะมาถึงอะนะ ตอนนั้นไข่ก็คงจะร้อนแล้วก็เริ่มที่จะละลายหายไปตามอากาศแล้วนะ ผมไม่น่าจะแปลถูกอันนี้ ผม ช่างเถอะ ถึงแม้ว่าขาฉันจะไม่ดีเนี่ย แต่ฉันก็ไม่มีทางพลาดงานเทศกาลของเมืองหรอกนะ อ๋อ คุณลุงคนนี้ก็มาด้วย เอ้ย เดี๋ยว quest รับ quest ไม่ได้ นี่มันวันเทศกาลเราจะมาทำ quest ทำไมล่ะ เราควรจะมาสนุกสิ ตรงนี้ก็มีมารุด้วย มารุแล้วก็กลุ่มเด็กๆทุกคนนะผม ฉันน่ะมักจะมองไปที่กลุ่มชุมชนตรงนั้น มันทำให้หุบเขานี้เนี่ย ดูสงบสุขมากๆเลยล่ะ โอเค เพนนี่ พวกเด็กๆน่ะ ตั้งหน้าตั้งตารองานเทศกาลนี้มาเป็นอาทิตย์เลยล่ะ แสดงว่าตื่นเต้นมากใช่ไหมน้องแจ๊ส หนูหวังว่าหนูจะหาไข่ได้ก่อนวินเซนต์นะ ก่อนที่วินเซนต์จะเอาไปหมดน่ะ ไหนสิอ๋อสงสัยคนนี้เขาจะแข่งกันแน่เลยวินเซนต์กับแจ๊ส เมื่อไหร่งานเทศกาลไข่จะเริ่มนะ ผมตื่นเต้นจังเลย ฉันก็เหมือนกันแหละนะ ฉันจะล่าไข่เหมือนกันแหละ ไข่อีสเตอร์ ฉันอยากได้หมวกนะ ฉันน่ะได้ทาสีลงไปในไข่พวกนั้นแล้วนะ มันเป็นช่วงเวลาที่สนุกที่สุดของฤดูกาลนี้เลยล่ะ แล้วก็จูดิ วินเซนต์น่ะชอบงานเทศกาลนี้มากเลยนะ ดูเหมือนมันจะทำให้เขารู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากๆเลยล่ะ แน่นอนครับเด็กๆเขาชอบงานเทศกาลอย่างนี้แหละ โอเค คุณลุงอันนี้ เธอคิดว่าพร้อมโอ้ยังขอคุยกับทุกคนให้เสร็จก่อน โอเค มานี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน เทศกาลเก็บไข่นะ มันถูกผลิตออกมาจากแม่ไก่ชั้นดีเลยล่ะนะ อ๋อ ตรงนี้มีให้ยืนถ่ายรูปได้ด้วยใช่ไหม ตรงนี้เดี๋ยวผมขอยืนตรงนี้ถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ หันหน้าหันหน้าเข้ามาหันหน้าเข้ามา ผมจะทำการถ่ายรูปอันนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวซูมได้ไหมซูมได้ไหม ซูมได้ โอเค แต่ซูมไปมันก็ติดแป้นอยู่ดี ช่างมันเถอะ ค่อยไปซูมที่อื่นลีอาสวัสดี อ้าว ผมยังไม่ทันได้อ่านเลย คือผมจะกล่าวว่าจะกดให้มันนั้นไปเฉยอะช่างมันแล้วกัน การพักจากการทำงานน่ะ จะทำให้นายน่ะรู้สึกดีมากเลยนะในระยะยาวน่ะ ผมไม่รู้แปลถูกไหมนะ โอเค คุณตาจอร์จทำไมทุกๆคนเนี่ยถึงมีความสุขกันนักนะ ไข่เหรอทำไมต้องเป็นไข่ล่ะ ของจอร์จเอ้ย ตาจอร์จ เทศกาลนี้เนี่ยมีมานานแล้วนะตั้งแต่ที่ฉันจำความได้นะโอ้นานมากเลยใช่ไหมเนี่ย มันถูกสืบทอดมาเป็นรุ่นสู่รุ่นและสืบต่อไปในอนาคต ช่างดีอะไรเช่นนี้ อารมณ์ประมาณว่าคืออยู่มานานจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหม แล้วก็เหมือนยายเขาจะรู้สึกดีนะผมนะ ที่เทศกาลนี้ยังคงอยู่ โอเค อเล็กซ์ ฉันน่ะพยายามที่จะกินไข่อย่างน้อย3วันน่ะนะ เอ้ยสามฟองต่อวันน่ะนะ ปกตินะ งานเทศกาลนี้ก็สนุกดีนะ แต่ว่าสิ่งที่ฉันรอคอยจริงๆน่ะ ก็คืองาน Flower Dance น่ะ อ๋อ Flower Dance ก็คือจะมีในอีก เดือนนี้เหมือน เอ้ย ปีนี้เหมือนกันนะผม แต่ว่าคงจะอีกหลายวันอยู่ โอเค เราคุยกับนี้สิ เซบาสเตียน พวกเราน่ะ เคยปาไข่เน่าเลยนะ นายกเลวิสน่ะ ถึงกับขั้นต้องเลิกงานนี้อย่างเร็วเลยแหละ โอ้โห ปาไข่เน่าเหรอ อะไรกันเนี่ย เพื่ออะไรกัน นี่ไง อาบิเกล คนที่บอกว่าชอบล่าไข่นะผมนะ ตามที่ ใครนะ น่าจะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้ว เพิ่งคุยมาเมื่อกี้เลย การตามหาไข่น่ะ มันก็เหมือนกับตามล่าหาสมบัติยังไงล่ะ แสดงว่าชอบมาก แซม my อันนี้หมายถึง my dose นี่ผมไม่รู้หมายถึงอะไร หรือมันจะหมายถึง my nose หรือเปล่า ฉันเป็นโรคภูมิแพ้น่ะ อาจจะหมายถึง my nose หรือเปล่านี่แบบมันแบบว่าเป็นแบบคัดจมูกเลยมาเนี่ยเลยพูดไม่ชัด เราคุยกับทุกคนหรือยังนะ น่าจะครบแล้วนะครับผมนะ ก็โอ้ผมลืมซูมจอออก แบบซูมจอเข้ามาตั้งนาน โอเคก็อ๋อ นี่เหลืออีกคนนึง ยังไม่ได้คุยเป็นคุณหมอนี่นะ ฮาวิ ใครจะวางอยู่ในจุดต่างๆที่ไม่เหมือนกัน balance diet เอ๊ะ ผมไม่ค่อยเข้าใจคำนี้เท่าไหร่แฮะ โอเค แต่ผมคิดว่าก็น่าจะคุยครบทุกคนแล้วนะผมนะ ถ้างั้นเราก็มาเริ่มงานเทศกาลกันเลยดีกว่า โอเค พร้อมสำหรับการล่าไข่หรือยังนะครับ ผมพร้อมแล้วครับ ไปเริ่มเลยดีกว่า <coughs> ไปทุกคนแยกย้าย เตรียมตัว การล่าไข่ โอเค การเข้าร่วมนี้จะมีมารุมีเรา แล้วก็มีเด็ก2คน มีแอบบี้ แล้วก็มีแซมนะผมที่เห็นกันเมื่อกี้นี้ที่ผมเห็นนะ และช่วงไฮไลท์ของงานเทศกาลของวันนี้ก็มาถึงแล้ว การล่าไข่ประจำปีฤดูใบไม้ผลิยังไงล่ะ เด็กๆตื่นเต้น ใจเย็นก่อนเด็กๆ เธอจำเป็นต้องเก็บแรงของพวกเธอเอาไว้นะ ถ้าหากว่าเธอน่ะอยากที่จะตามหาไข่ได้เยอะๆ แล้วก็นำของรางวัลพิเศษกลับบ้านนะ กลับบ้านไปนอนก่อน ของรางวัลพิเศษไปกลับบ้าน เอาของรางวัลพิเศษกลับบ้านไปนอนก่อน ประมาณนั้นแหละ เอาละ ทุกคนพร้อมกันแล้วใช่ไหม ครับ ผมพร้อมแล้วครับ ใช้โปรครับ ซูมออก งั้น เริ่มล่าไข่ได้ โอเค เฮ้ย เห็นอยู่มุมนี้ มุมนี้ ตาดี ตาดี เก็บ เก็บ เร็ว เร็วเข้า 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 นี่คือการแข่งขันลงนี้ เอ้ย ไข่อยู่ฝั่งซ้าย ตรงนี้ ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะเก็บครบหรือเปล่า ถ้าเก็บไม่ครบก็ ช่างมันแล้วกัน หมวกมันก็ไม่ได้หายากขนาดนั้น เอาจริงๆหมวกก็ซื้อเอาก็ได้นะผมนะ แต่ว่า ไหนๆนี่มันก็เป็นเทศกาลครั้งในรอบหลายปีผมจะยอมไหมเอ้ย ไข่อยู่ตรงนั้น เอ้ย ได้ทันปะวะ ทันปะวะ ไม่เอาได้ไม่ได้ โอเค ไป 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 วิ่ง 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 เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้มี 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 เร็ว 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 20 วิ 20 วิ 20 วิ เก็บ สองใบ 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 เก็บ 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 ตรงนี้ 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 ทางขวา ขวา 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 เก็บ เก็บ เอ้ย เก็บไม่ได้ เอ้ย เก็บแล้วนี่หว่า เก็บแล้ว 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 เก็บ มา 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 เอาดิ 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 9 วิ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  ขวาบน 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 ตรงนี้ เร็ว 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 5 4 3 2 เอ้ย 10 ฟอง 10 ฟอง มีอีกไหม มีอีกไหม ตรงนี้ ตรงนี้ เอ้ย เร็ว เอ้ย เอ้ย เก็บทัน 11 ฟอง <laughs> ถึงบอกว่าจะไม่ค่อยเครียดกับเรื่องรางวัล แต่ไหนๆมันก็เป็นการแข่งขันนะ ก็ขอจริงจังหน่อยแล้วกัน โว้ ดูไข่พวกนี้สิ ฉันคงจะได้รับลูกไก่เยอะแยะ แล้วก็คงจะเป็นลูกไก่ตัวน้อยอย่างมีประสิทธิภาพแน่ๆเลย พวกเราต้องทำความสะอาดเมืองด้านนี้เนี่ย ให้เนียบเหมือนทะเลอัญมณีเลยนะ <laughs> ฮ่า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  นะฮะ ผมไม่รู้จะแปลถูกไหมนะ และตอนนี้ผู้ชนะของการล่าไข่ปีนี้ได้แก่ ใคร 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 เหนือ yes ฮ่าฮ่า มาปีแรกก็ใช่ ก็คว้าชัยชนะเลยนะครับผม เอานี่ เอานี่ของรางวัลของเธอ ขอให้สนุกนะ ได้รับหมวกชาวนาหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะ เอาละ งานล่าไข่ งานเทศกาลไข่ของปีนี้ก็มีเท่านี้เหลือนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมงานนะครับ เย้ จบไปได้ด้วยดี เราชนะได้แหละ ได้หมวกมา ผมได้หมวกใส่แล้ว โอ้โห กลับบ้านมา ดึกพอดีเลย ใส่หมวกสิ ใส่หมวกสิ นี่ ทีนี้ผมก็เป็นเหนือชาวไร่เต็มตัวแล้วนะครับผมนะ โอเค แต่ก่อนเราจะไปนอน ปลูกสตรอเบอรี่ก่อน หรือผมควรจะปลูกแยกดี ปลูกแยกก็ได้นะ เอาไหนๆพลังงานก็เหลือเยอะแล้ว ผมจะเอา อันนี้มาครับ เป็นทอชก่อนแล้วก็ พั่วมา เดี๋ยวอันนี้เก็บก่อนก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็น ของไอ้ที่ต้องเอาไปไว้ใน เขาเรียกอะไรนะ พิพิธภัณฑ์ แต่ว่าตอนนี้ไปไม่ได้ละ เนี่ย ดึกขนาดนี้ใครจะมาเปิดพิพิธภัณฑ์ ก็ผมขอ เวลาขุดสักเล็กน้อยแล้วกันนะ10อันปลูก เขาว่าปลูกในฤดูกาลนี้ได้ผมก็จะ อ๋อผมเอาไปปลูกตรงนี้เฉยเลยแล้วก็เอามาวางไว้ตรง นี้นะผมนะยืนข้างๆกับตรงนี้เพราะว่าถ้าเราแบบว่าปลูกห่างกันเกินไปเนี่ยมันจะนะอุ้ยดึกแล้วดึกแล้วโอเค ไปนอนก่อนแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมไปนอน
เมื่อผมตื่นเช้าขึ้นมาผมก็นึกขึ้นได้ว่าผมลืมทำบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญก่อนนอน
โอเควันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์แล้วโอ้เยี่ยมเลย pickaxe ของผมอัปเกรดเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ดู ผมลืมรดน้ำ พระเจ้าผมถึงว่ามันไม่โต โอ้โห ดีเมล็ดไม่ตายแต่ผมกลัวเมล็ดตายมากเลยอะผมว่าอยู่เมื่อคืนนี้ผมลืมทำอะไรผมลืมรดน้ำ โอ้โหจบแล้ว บ้าเอ้ยเสียชื่อเหนือชาวไร่หมด ไม่เป็นไรเรามารดน้ำกันวันนี้ก็ได้จริงๆผมว่าจะรอ craft สปริงเกอร์นะแต่ว่าสปริงเกอร์ของผมณตอนนี้นะเลเวลผมมันแบบเป็นแบบเนี้ยคือมันได้น้อยอ่ะมันจะลดแค่แบบเนี้ยสมมติว่านี่คือตัวผมเป็นสปริงเกอร์นะมันจะลดแบบเนี้ย เนี่ยมันจะลดแค่นี้ครับผมนะผมอยากได้เลเวลที่มันสูงกว่านี้ถ้าเป็นอีกเลเวลหนึ่งคือมันจะลดแบบนี้เลยเนี่ยรอบๆเป็นวงกลมอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นสปริงเกอร์เลเวลหนึ่งคือมันจะลดแค่รอบๆมันจะลดน้ำแค่รอบๆแบบเมื่อกี้แหละแต่ไม่เป็นไร ลดน้ำธรรมดาไปก่อน stamina ของเราก็ยังพอมีวันนี้ผมจะไปรับ pickaxe แล้วก็จะไปเอาจะลงเหมืองแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้ลงเหมืองมาสักพักเลยนะเพราะว่าผมคาแต่ผมมัวแต่ตกปลาแล้วนะโอเคมารับของ เยี่ยม copper pickaxe ได้ pickaxe แร่ของแร่ทองแดงมาโอเคคุณได้อัปเกรด pickaxe เรียบร้อยแล้วก็เปิดอันนี้ ได้แร่ทองแดงแร่ copper มา ทุบอีกว้าวโอเคเยี่ยมนี่แหละสิ่งที่ผมต้องการ เศษหิน แล้วก็เปิดอีก ได้ของซ้ำ ถ้าของซ้ำนี่ผมว่าจะตอนแรกผมจะเก็บไว้ก่อนนะเผื่อมันมีประโยชน์แต่ว่าตอนผมเล่นไปนานๆผมก็ขายทิ้งอยู่ดีถ้าหากว่ามันทำอะไรไม่ได้นะก็ขายไปเลย โอเควันนี้เราจะมา donate ของกัน donate โอเคแล้วก็เอาของไปวาง ไม่ต้องเรียงอะไรทั้งนั้น โอเคก็อ๋อเหลือนี้อันนี้วางเอ้ยไม่เอาดีกว่าผมจะย้ายนี้ไปไว้ฝั่งนี้เลยก็ได้ ไม่ต้องจัดหรอกวางไว้อย่างนี้แหละ โอเคขอบคุณมากเอ้ยเดี๋ยวมีของคอลเลกชันป่ะมีนี่ไงได้อุ้ย อะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมนะมันคือ เอาเดี๋ยว melon seed สามารถปลูกได้ในหน้าร้อนเท่านั้นใช้เวลา12วันในการ ผลผลิตจะโตโอเค เราต้องเก็บผลผลิตอันนี้ไว้ผมนะเป็นเมลอน ว้าวเราได้ผลผลิตมาฟรีเนี่ย เราก็จะเอาของไปเก็บเลยดีไหมนะ ยังไม่ต้องก็ได้นะผมนะเพราะว่าช่องเก็บของผมก็มีเยอะอยู่เราจะไปลงเหมืองแล้วผมซึ่งวันนี้ผมขอลงเหมืองแล้วกันเหมืองที่ผมลงค้างเอาไว้เนี่ยก็คือเลเวล15ครั้งนี้ผมจะลงให้มันถึงเลเวล20เลยก็ไม่ต้องอะไรมากมายเอ้ยเดี๋ยวผมขอดู quest ก่อนว่าวันนี้มีอะไรให้ทำหรือเปล่า ดูปฏิทินด้วยวันนี้วันเกิดของ ฮาร์รี่วันเกิดฮาร์รี่โอ้ยสวยแล้วผมไม่ได้เอาอะไรไปให้ฮาร์รี่เลยเนี่ยวันเกิดฮาร์รี่ผมไม่รู้ว่าฮาร์รี่ชอบอะไรเดี๋ยวผมขอออกไป เปิด Google ดูก่อนว่าฮาร์รี่ชอบอะไรนะผมถ้ามีของที่ผมพอหาได้ผมก็จะให้ก่อนแล้วกัน หลังจากที่ผมไปเปิด Google ดูปรากฏว่าไม่มี ผมไม่มีสิ่งที่ฮาร์รี่ชอบเลย แต่ว่าก็น่าจะมีบางอย่างที่ผมคิดว่าน่าจะเอามาทดแทนได้ ผมจะเข้ามาที่ร้านของกัสนะผมเพื่อดูว่าจะมีของที่ฮาร์รี่ชอบขายหรือเปล่า ซึ่งฮาร์รี่ส่วนใหญ่ที่ผมไปดูมาจะมีแต่ของกินหมดเลยนะครับผมนะ ก็หวังว่าจะมีขายนะ ขอหน่อยเหอะ มันจะดีมากเลยอะ มีปะ เดี๋ยวต้องรอเขาเดินมาที่เคาน์เตอร์ผมจะซื้อได้ โอเค ดูซิมีไหม ไม่มีพระเจ้า ไม่มีเลย อะไรกันครับเนี่ย คุณว่าเขาชอบขนมปังไหมครับ ต้องลองแล้วแหละ อะไรก็ตามที่เป็นของขวัญถ้าเราให้ด้วยใจจริงมันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมล่ะ งั้นเราก็จะลองดูกันนะผมนะ นี่เป็นการลองที่ผมไม่รู้ว่าคนเล่น Stardew Valley คนไหนเขาทำหรือเปล่า แต่ว่าผมจะลองดู โอเค นี่ไงฮาร์รี่ สวัสดี พี่สาวของฉันเนี่ยช่างเป็นคนที่ประหลาดมากๆ บางครั้งฉันก็สงสัยนะว่าพวกเราเนี่ยเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือเปล่า ฉันมีของขวัญมาให้นะ เป็นขนมปัง อันเนี้ยเธอชอบหรือเปล่า โอ้ ของขวัญวันเกิดฉันเหรอ ขอบคุณ โอเค หวังว่าเธอคงจะชอบขนมปัง จากฝรั่งเศสที่ฉันซื้อมาจากของกัสนะ ผมเห็นว่าขนมปังมันยาวดีนะ เลยคิดว่ามันเป็นขนมปังฝรั่งเศส โอเค ช่างมันเถอะ เราไป ลงเหมืองกันดีกว่านะ จะว่าไปหลังจากที่ผมได้ย้ายมาเล่นเครื่องใหม่เนี่ย ผมก็เพิ่งมาสังเกตได้2สิ่งก็คือ quest โรบินของผมยังทำไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ นะผมนะ แล้วก็ผมยังไม่ได้ทำกระต๊อบไอ้อะไรนะ ไอ้ที่เลี้ยงไก่อะ นั่นแหละ แต่ว่าก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าขวานของอเล็กเนี่ยผมรู้ว่าต้องหาอยู่ไหนนะผม เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา เฮ้ย แมลง แมลง เอ้ย โดน ฟัน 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 โอ้ย เจ็บ โอ้ย เจ็บ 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 เข้ามา ฟัน ตี ตี เฮ้ย หลังเข้า เฮ้ย น่ารำคาญ จริงๆ เอ้ย เอ้ย ตีไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้นี้ เป็นไปไม่ได้ แมลงล่องหนเหรอเนี่ย เออ เอ้ย ฟัน โอเค เหมืองที่ผมลงไป ครั้งที่แล้วนี่ผมจำได้ว่าผมน่าจะไปลึกกว่านี้ใช่ปะ น่าจะใช่เพราะว่าผมเนี่ยลงเหมืองค่อนข้างที่จะบ่อยนะผมนะ ตอนนี้ผมต้องเรียกกลับมาใหม่หมดเลย แต่ว่างานเทศกาลเนี่ยก็คือไปก่อนนะผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรแล้วกัน หนอน แล้วก็เหมือนเคย ชาวนาไม่ชอบหนอน เอ้ย ศัตรูของชาวนาก็คือหนอน ชาวไร่ด้วย ชาวไร่ไม่ชอบหนอน มันทำให้พืชผลิตของฉันมันแย่ โอเค เก็บ แล้วก็มีแร่ copper โอเค คือตอนนี้ผมอยากลงไปถึงชั้นประมาณสัก 40 แล้วอะ เพราะว่ามันเป็นชั้นที่น่าจะมีแร่เหล็กนะ ผมคิดว่า เอ้ยแมลงแล้วเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนของก่อน จะได้หยิบง่ายๆเอาไว้งี้แล้วกัน ที่เหลือลงล่างให้หมดเลย มันดูรกตาเอ้ยหยิบผิด เข้ามาเข้ามาเข้ามาแมลงเหรอ มาที่สว่างสว่าง บล็อกได้ตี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  เอ้ยตีเร็วไป มาใหม่ดิมาใหม่ดิ เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเร็วเร็วเรียบร้อย ตอนนี้ผมอยู่ชั้นที่15โอ้ตอนนี้เวลา4 โมงด้วย4 โมง 10 นาทีผมต้องรีบแล้ว ตรงนี้มีอีกปะมีอะไรไหมมีแมลง แมลงแมลงแมลงเอ้ยเจอทางลงเดี๋ยวดูก่อนอย่าเพิ่งโอเคลงได้น่าจะไม่มีอะไรแล้วลงเลย รีบครับรีบรีบรีบ speedrun ตรงนี้มีหนอน แทรกตัว แทรกเลยเอ้ยไอ้หนอนนี่อีกแล้วไอ้แมลงนี่เอ้ยโอเคไม่เป็นไรตัวนั้นมันยังธรรมดา โอ้ยช้าช้า ฟันเข้ามาเข้ามารีบรีบรีบเร็วรีบรีบ ก่อนมันจะดึกเดี๋ยวสลบคาถ้ำมันไม่ดี ทุบ โอเคทุบ2ทีแตกจากแต่เก่าประมาณ3ที แต่ว่าถ้าได้ pickaxe เหล็กนี่ก็น่าจะทีเดียวแตก โอเคกลับไป ลงไปชั้นต่อไป วิ่งหาบันได เดินไป ตรงนี้ก็ไม่มีตัวตุ่นผุดขึ้นมาใช่ไหมน่าจะไม่มีอ่ะถ้ามีก็คงแบบว่าโดน damage ไปนานแล้ว โอเคลงได้ไม่มีอะไรแล้ว ชั้นที่18แล้ว ตรงนี้ก็โอเคที่ที่คุ้นเคย พอได้อยู่ โอเคทุบทุบโอ้ยเจอเลยโอเคเยี่ยม ทีนี้ผมก็แค่ตามหาแร่แล้วก็เก็บของที่จำเป็นแล้วก็ไปเลย โอเค ช่างโชคดีอะไรเช่นนี้ ตีตีแตก โอเคแร่ copper ขุดเลยมีอีกไหม ตรงนี้มีถัง ตี หนอน ชาวไร่ไม่ชอบหนอน ชาวไร่ไม่ชอบหนอนชาวไร่ไม่ชอบหนอน เฮ้ย หนอนพวกนี้นี่มันแย่จริงๆเลย มีอีกไหม รางรถไฟนี่ผมจำได้ว่าถ้าเดินไปเรื่อยมันจะมีถ่านในรางรถไฟฮ่าฮ่าเล่นจนบ่อยเล่นบ่อยจนจำได้เก็บแมลงแมลง หนอนกับแมลงเป็นศัตรูของชาวไร่ ตีตีตี คราวนี้ผมมาลงเหมืองผมก็เป็น NuayNeuah ชาวไร่แล้วเดี๋ยวในอนาคตอาจจะต้องใส่ว่าหมวกที่ติดไฟฉายเนี่ยอาจจะเป็นคนเหมืองจริงๆแต่เกมนี้ไม่น่ามีนะหมวกที่ติดไฟฉายอะหมวกคนเหมืองอะ มีแต่หมวกชาวไร่เพราะเกมนี้มันเป็นเกมปลูกผักนะผม ถึงจะเป็นเกมปลูกผักแต่ก็เป็นนักผจญภัยได้ ชาวไร่ที่ติดสโลเอ้ยชาวไร่ที่ ถอนตัวมาเป็นนักผจญภัย มีอาชีพหลักเป็น ชาวสวนชาวไร่ชาวนา อาชีพสำรองอาชีพเสริมเป็นชาวประมงและคนเหมือง โอ้โหติดอย่างนี้ถ้าไม่เอาเกียรติ pickaxe มานี่คือผ่านไม่ได้แล้วเนี่ย เหมือนรู้ ทุบไป วิ่งมานอนอีกแล้วหยิบดาบขึ้นมาเอ้ย ตีตีตีฟรีตีฟรี ทุบไป ลง วิ่งลงมาทุบ เราก็จะเดินชิดซ้ายด่านนี้ก็เป็นที่ที่คุ้นเคย ผมจำได้ว่าชั้นที่เอ้ยไอปูถ้ำของเราอะฮะ เอ้ย เอ้ย ออกมาเป็นอาหาร โอ้โหฆ่าปูได้ระเบิดเชอร์รี่ด้วย cherry bomb โอ้ยเอ้ยมันไม่ตาย โดนตีฟรีไอ้นี่อีกแล้วเหรอ นี่ถ้าไม่อัพ อ๋อผมเกลียดเสียงนี้ตีแร่เมเทียสก่อนเร็ว รอผมรอเลยมาดิ มาดิ ไอสถานการณ์อย่างนี้เนี่ยติดขี้สถานการณ์อย่างนี้มันโอ้ยเลือดผมเหลือครึ่งหลอดโอเคได้บันไดเดี๋ยวอย่าเพิ่งทุบ หยิบดาบแล้วฟันเอ้ยฟันไม่ได้ เข้ามาถ้าไม่ไหวผมจะเดินลงบันไดหนีไปเลย แต่ผมคิดว่าตัวเองทำได้ ผมคิดว่าตัวเองทำได้ คิดว่าตัวเองทำได้เลือดเหลือครึ่งหลอดได้อยู่ เข้ามา เข้ามา เข้ามาเข้ามาเข้ามาอย่าบินอ้อมหลังมันไม่ดีเอ้ยกี่ตัวแล้ววะเนี่ย เอ้ยโอ้ยเยอะเกินวะเนี่ยเยอะเกินวะเนี่ยเอ้ยจะตายแล้ว เอ้ยไม่เอ้ยโอเคหมดพอดี3ตัวไหวอยู่ ไหวอยู่ตายหนึ่งเหลืออีก2โอ้ผมก็เดินให้มันตีเนาะ นะเข้ามา เข้ามาเอ้ยโอ้ยจะตายจะตายจะตายตาย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นเข้ามา กดจังหวะให้ถูกเอ้ย สวยแล้วสวยแล้วอีกทีเดียวตายเอ้ย เกือบตายเกือบตายกินยาเขียวก่อน เพิ่มเลือดขึ้นมา นิดเดียว 5% โอ้ผมโดนสะกิดทีเดียวน่าจะตายแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวขวาน เฮ้ยไม่ใช่ขวานดาบกูอยู่ไหนเฮ้ยเกือบไปแล้วโอ้ย ตายไม่ จะไม่ยอมตายเด็ดขาดไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาโอเคเกือบ เฮ้ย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  เฮ้ยออกไป ออกไป เฮ้ยมันไม่พุ่งโอ้ยผมเล่นโคตรโคตรระวังตัว อยากได้ของอยากได้ของโอเค เฮ้ย โอ้กูจะตายแล้วมีของเพิ่ม นี่ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาแล้วลงบันไดเฮ้ย ไม่เอาก็ได้นี่สำคัญสุดเก็บมาได้ดาบ เดี๋ยวมาล่าใหม่ ตอนแรกก็จะเอาไม่ไหวแล้วจะตายเอา ชั้นที่20เฮ้ย ตัวละครเราเลเวลมันน้อยมันก็เป็นอย่างนี้แหละ บางเกิน วิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้านเลยโอ้ตัวละครง่วงนอนแล้ว เดี๋ยวก็เอ้ยกระต่ายตกใจหมดถึงว่าอะไร ไปเข้าไปนอนกันเถอะ โอเคนะผมก็สำหรับเกม Stardew Valley ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผมนะกับ part ที่ 4 เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาปลูกผักทำฟาร์มตกปลาลงเหมืองตีมอนต่อนะครับผมนะโอเคก็กดไลค์กด Subscribe ผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมนะโอเคผมNuayNeuahชาวไร่ก็ขอตัวลาไปนอนก่อนนะผมสวัสดีครับไปแล้วฝันดีครับทุกคน